วันนี้เราก็มาอยู่กันที่ร้านของแต่งบ้านนะคะ เดี๋ยวเคสจะพามาดูว่ามีอะไรสวยๆบ้าง เพื่อนๆดูสิน่ารักมากเดี๋ยวจะซื้อดีไปวางไว้ตรงไหน ชอบอันนี้มากเลยอ่ะแต่หาที่วางไม่ได้มันน่ารักมากเลยอ่ะเหมือนว่าจะ Ghost Rider ดี วางไว้ที่ไหนดีดูดีน่ารัก Forever me and my husband
หืม
คริสต์มาสใกล้จะมาแล้วของคริสต์มาสเต็มไปหมดเลยอุ้ยชอบอ่ะ ชอบซานต้าตัวนี้มากมันน่ารักมาก แต่วันนี้ไม่ได้มาซื้อของคริสต์มาสวันนี้มาซื้อของฮาโลวีนน่ารักเต็มไปหมดเลยอ่ะ มาดูของฮาโลวีนทำไมของคริสต์มาสเต็มไปหมดเลย ไม่มีฮาโลวีนเลยงงมาก คืออะไรก่อนมาผิดร้านหรือเปล่า งงมาก ไม่มีของฮาโลวีนเลยจ้ะ เคสมาดูของแต่งบ้านวันฮาโลวีนทำไมมีแต่คริสต์มาสคืองงมาก เนี่ย ไม่นะ คืออะไรคืออะไร ไม่ได้นะ ฉันมาดูของฮาโลวีนทำไมเป็นอย่างนี้
ร้านขายของแต่งบ้านที่นี่น่ารักไหมคะ ถ้าเกิดว่าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เคสด้วยนะคะ วันนี้เคสก็ได้ดอกไม้กลับบ้านเฉยเลยค่ะ